โอเคครับมาวันนี้เนี่ยกลับมาอัปเดตพอร์ตประจำสิ้นเดือนตุลาคม 2568 กันอีกรอบนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพุธนะครับ เป็นคืนวันพุธ ซึ่งวันนี้ที่ผมทำการอัปเดตพอร์ตเนี่ยผมจะยังไม่เห็นงบ Microsoft แล้วก็งบของตัว Google นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมองว่าเป็นวันที่ค่อนข้างดีมากๆ ที่ผมจะตัดสินใจอัปเดตพอร์ตแล้วก็ซื้อหุ้นเข้าตัวของพอร์ตเพิ่มเติมนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเอาจริงๆงบของหลายๆ บริษัทเนี่ยมันออกมากันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เช่นตัวของโค้ก P&G Visa อ่ะใครที่รออยู่เนี่ยเดี๋ยวมีอัปเดตให้เล็กๆน้อยๆละกันนะครับ ซึ่งบริษัทโดยส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยเอาจริงๆผมก็ค่อนข้างชอบงบเขานะครับ คือผลงานทำออกมาได้ค่อนข้างดี แต่ว่าวันนี้นะครับตลาดค่อนข้างแดงเลยนะครับ คือถึงแม้ว่าโดยรวมเนี่ยมันจะเขียวเพราะว่าบารมีพี่ NVIDIA ที่บวก 5%ไปนะครับ แต่ว่าตัวอื่นที่ไม่ใช่สาย tech เนี่ย เอาจริงๆค่อนข้างลงเยอะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผลงานบริษัทออกมาดี แต่ว่าหุ้นลงเนี่ย อันนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจที่จะซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ ผมก็เลยมองว่าเออวันนี้มันก็เป็นวันที่ดีนะครับ บวกกับตัวของ Microsoft แล้วก็ Google เนี่ยยังไม่ได้ออกงบนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เก็งเอาไว้นะครับว่าเอ้ยยังไงมันก็น่าจะดีอยู่แล้วนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็มาก่อนการนะครับ คือเป็นผู้มาจากอนาคตนะครับ รู้ว่าเฮ้ยงบ Microsoft ดีครับพี่ Google แย่ครับพี่ ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าผมเดาถูกหรือเปล่า ซึ่งผมไม่สนนะครับว่าผมจะเดาผิดหรือเดาถูกเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยวันที่ผมถ่ายคลิปผมไม่ได้เห็นงบล่วงหน้า แล้วผมก็เดาว่ามันน่าจะดีละกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะยังมีหุ้น 6 ตัวเหมือนเดิมไม่ได้เพิ่มหรือว่าไม่ได้ขายตัวอะไรทิ้งไปนะครับ ก็จะมี Microsoft KO Visa นะครับ P&G Google แล้วก็ McDonald นะครับสารภาพก่อน ตอนแรกเนี่ยอัดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งมารู้ตัวว่าลืมใส่หุ้น McDonald ไปนะครับ เลยต้องมาถ่ายใหม่ไม่เป็นไรนะครับ มาเราไล่ทีละตัวนะครับ เอาตัวแรกก่อนเลยก็คือตัวของ Microsoft นะครับ ซึ่ง Microsoft ตอนนี้เนี่ยในพอร์ตเราบวกอยู่ 21.39% นะครับ ก็ถือว่าบวกเยอะมากนะครับสำหรับหุ้นที่ติดดอยมา 1 ปีใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มลงทุนนะครับแล้วติดดอยทำยังไงดีก็ลองดูเคสของช่องเราได้นะครับ เพราะว่าช่องเราเนี่ยก็ติดดอยกันค่อนข้างนาน แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมดูที่ตัวธุรกิจก็เลยไม่ได้สนใจนะครับว่าจะติดดอยอะไรเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าดูที่ธุรกิจแล้วก็ยังชอบอยู่ก็ลงทุนต่อไป ซึ่งในส่วนของ Microsoft เนี่ยเดือนนี้นะครับหุ้นทุกตัวเนี่ยผมจะลงทุนที่หุ้นละ 15.5 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าตัวไหนเนี่ยมีการจ่ายปันผลก็จะเอาปันผลมาลงทุนเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยจะมีแค่ตัวของ KO ตัวเดียวที่จ่ายปันผลนะก็จะง่ายหน่อยเรียบร้อยนะครับ ซื้อ Microsoft เพิ่มไปแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันนิดหนึ่งละกัน ซึ่ง Microsoft เนี่ยเอาจริงๆมีดีลที่โคตรเด็ดนะครับสำหรับเดือนนี้ก็คือ ดีล Microsoft กับ OpenAI นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราติดตามกันมานานเนี่ย เราก็จะพอได้ยินข่าวมานานแล้วนะครับ ว่าเฮ้ย Microsoft กับ OpenAI เนี่ยเขาเหมือนกับเป็นคู่มวยมานานนะครับ คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ลงทุนเป็น partner ที่สำคัญกันเนี่ย แต่ว่ามันก็มีดีลที่ไม่ลงตัวอยู่นะครับ ก็คือตัวของ OpenAI เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเฮ้ย ฉันเนี่ยเป็นบริษัทแบบเพื่อการกุศลนะครับ ฉันทำ AI มาเพื่อโลกนะครับ ไม่ได้เน้นค้ากำไร แต่ว่า Microsoft เนี่ยก็จะ feel เหมือนแบบนักธุรกิจนะครับ ฉันทำธุรกิจ ฉันลงทุนใน OpenAI ฉันก็ต้องได้กำไรดินะครับ เห็นไหมสองบริษัทนี้มันมีความต่างกันอยู่นะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ซึ่งผมเนี่ยก็พูดเรื่องนี้มานานแล้วนะครับ พูดมาเป็นปีๆแล้วว่า OpenAI อ่ะมันไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นนะครับ คือทุกคนอ่ะทำธุรกิจเอาจริงๆมันก็หวังกำไร ถูกไหมครับ พูดตรงๆนะครับหวังกำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของว่าเอ้ย OpenAI เป็นคนดี Microsoft แม่งเป็นเจ้าสัวหวังเงินทุนไม่ใช่นะครับ มันแค่ยังดีลกันไม่ลงตัวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ย OpenAI นะครับเขาก็ออกมาบอกว่าเนี่ยฉันเนี่ย ดีลกับ Microsoft ลงตัวแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเปลี่ยนละกัน เปลี่ยนจากธุรกิจที่ไม่แสวงหาผลกำไร เป็นหากำไรและ เอ้า และที่ผ่านมาคืออะไรนะครับอ่ะช่างมันเอาว่าตอนนี้ฉันจะหากำไรแล้วนะครับ แล้วก็มาเคาะกันเรียบร้อยแล้วว่า Microsoft เนี่ยจะกลายเป็นแบบมีถือหุ้นนะครับ มีการถือหุ้นใน OpenAI ทั้งหมด 27%ต้องบอกว่าตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่ได้ว้าวมากนะครับ แอบอาจจะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ผิดหวังเล็กน้อยละกัน เพราะว่าจริงๆเนี่ย Microsoft เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นนะครับ เป็นผู้ลงทุนใน OpenAI เจ้าแรกๆเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไม้แรกสุดเนี่ยน่าจะถือหุ้นประมาณสัก 49% นะครับ แต่ว่ามันก็มีการขายหุ้นถือหุ้นขายหุ้นถือหุ้นเนี่ย เพราะว่ามันก็ต้องแบบมีนักลงทุนเจ้าใหม่ๆอะไรเข้ามาด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยเคาะมาแล้วเหลืออยู่ที่ 27% นะครับ แต่ก็โอเคก็ยังเหลือหุ้นในบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่ดีนะครับ ซึ่ง นอกจากตัวของการถือหุ้นเนี่ยมันมีอีก 2 ส่วนนะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับ ส่วนแรกเนี่ยคือส่วนแบ่งรายได้นะครับ Microsoft เนี่ยจะได้ส่วนแบ่งรายได้จาก OpenAI ไปอีก 20% นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่รู้ว่าแบ่งไปอีกกี่ปีนะครับ เดี๋ยวเขาก็ออกมาบอกกันทีหลัง แต่แบบว่าโอเคทำมาหากินได้เท่าไหร่เนี่ยก็แบ่งไปให้ Microsoft อีก 20% นะครับ ซึ่งคำว่าแบ่งรายได้ให้ 20%เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าวันนี้ Microsoft กับ OpenAI เนี่ยมองดูหลังบ้านปุ๊บเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าไอตัวของ ChatGPT หรือว่า OpenAI เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้มากพอสมควรนะครับ มากในระดับที่ Microsoft เนี่ยมองว่า ฉันก็อยากได้ส่วนแบ่งตรงนี้บ้างนะครับ ผมก็เลยมองว่าเอ้ยการมีส่วนแบ่งรายได้ตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจของ OpenAI เนี่ยก็น่าจะทำรายได้ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือ OpenAI นะครับก็ดีลกับ Microsoft จนลงตัวนะครับเอาเป็นว่า OpenAI เนี่ยยอมนะครับที่จะซื้อพื้นที่คลาวด์นะครับของตัวของ Microsoft เนี่ยรวมกันทั้งหมดนะครับ 250,000 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้ถามว่าเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ Microsoft ทั้งปีนะครับ หารายได้ได้ 208,000 นะครับ OpenAI กำลังจะบอกว่าที่คุณทำรายได้มาทั้งปีอ่ะบริษัทใหญ่ๆนะครับ ปีหน้าเนี่ยแค่ให้บริการ OpenAI คนเดียวเนี่ยก็พอแล้วนะครับ ได้ไปทั้งปีแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับ สมมุติว่าปีหน้าเนี่ย Microsoft ยังทำธุรกิจเดิมได้อยู่นะครับ แล้วก็มีรายได้จากธุรกิจ OpenAI มาด้วยเนี่ย แปลว่ารายได้ของ Microsoft โตขึ้นทันที 2 เท่านะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ 250,000 ล้านเหรียญที่ OpenAI จะซื้อเนี่ย มันไม่ได้แบบตุ้มเดียวปีหน้า 250,000 ล้านนะครับ มันก็ทยอยรับรู้รายได้ ทยอยให้บริการไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นดีลที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ทั้งนี้เนี่ยผมมองว่าดีลนี้เนี่ยจุดประสงค์ที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็นการ setting นะครับให้พร้อมให้ OpenAI เนี่ยไป IPO ได้นะครับที่มันดีลกันมานานไม่ค่อยลงตัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าหลังจากที่ OpenAI IPO แล้วเริ่มสร้างรายได้เริ่มหากำไรเนี่ยมันจะแบ่งกันยังไงนะครับตอนนี้มันเริ่มเคลียร์แล้วนะครับผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วน่าจะอีกไม่นานเหมือนกันที่ OpenAI เนี่ยจะกลายเป็นหุ้นที่เราสามารถซื้อขายได้นะครับผมก็มองว่าอาจจะใช้เวลาอีกสักประมาณสัก 1-2 ปีนะครับใครที่เล็งหุ้น OpenAI อยู่เนี่ยก็ลองจับตาดูกันไว้ละกันสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ออกมานะครับจะเร็วกว่า SpaceX นะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะครับก็ลองดูกันได้น่าจะเป็นอีกหนึ่งหุ้น IPO ที่มาแรงมากๆในช่วงก่อนปี 2030 นะครับใครที่รอหุ้นตัวนี้เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าถ้าเป็นคุณนะครับวันนี้ถ้า OpenAI เนี่ยขายหุ้นออกมาคุณจะซื้อหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของหุ้น Microsoft อยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องซื้อเพิ่มนะเพราะว่าการที่ซื้อ Microsoft เนี่ยก็เป็นการถือหุ้น OpenAI ทางอ้อมอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้หุ้นตัวแรกนะครับ Microsoft ก็ถือว่าทำผลงานในพอร์ตเราได้ดีมากๆนะครับตัวที่2แล้วกันนะครับเอาเป็น KO นะ KO ตอนนี้เนี่ยบวกอยู่ 1.90% นะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันบวกเยอะกว่านี้นะครับประมาณสัก 5% แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกไปว่าตลาดเนี่ยลงโทษค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งอันนี้ผมสารภาพตามตรงนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันลงเพราะอะไรนะครับหาเหตุผลไม่เจอนะครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปมองย้อนดูตัวธุรกิจของเขาล่าสุดเนี่ยอ่ะผมซื้อหุ้นก่อนนะครับตัวของ KO เนี่ยจะซื้อทั้งหมด 11.73 นะครับเพราะว่าเขาจ่ายปันผลมานะครับอ่ะโอเคซื้อเรียบร้อยนะครับเราลองไปย้อนดูผลงานที่เขาทำธุรกิจล่าสุดก็ได้จากประกาศไตรมาสล่าสุดนะครับซึ่งอันนี้ผมทำคลิปเต็มๆไว้ให้แล้วนะครับเป็นคู่เปรียบเทียบระหว่างโค้กกับเป๊ปซี่ลองไปดูกันได้นะครับตัวของโค้กเนี่ยเอาจริงไตรมาสล่าสุดทำผลงานได้แบบโคตรดีนะครับผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับคือยอดขายโดยรวมเนี่ยโตมา 5% นะครับที่สำคัญเนี่ยคือตัวแบกยอดขายเนี่ยมันมาจากโค้กซีโร่แล้วก็โค้กไลท์นะครับตัวของโค้กซีโร่เนี่ยบวกมา 14% นะครับเยอะมากโค้กไลท์เนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณสัก 4% ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่าเยอะแล้วสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่นะครับตัวเลขนี้มันแสดงให้เห็นว่าโค้กเนี่ยเขาแอบปรับตัวได้นะครับในช่วงที่หลายๆคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยธุรกิจโค้กธุรกิจน้ำอัดลมเนี่ยมันเป็นช่วงแบบอันตรายหรือเปล่าเพราะว่าคนเนี่ยดูใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับโค้กก็จะบอกว่าไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจเราไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะครับเราสามารถปรับตัวได้นะครับก็สะท้อนมากับยอดขายของพวกโค้กซีโร่แล้วก็โค้กไลท์นะครับที่มันตลกเลยก็คือไอ้พวกยอดขายน้ำพวกสุขภาพที่แบบดีกว่าพวกน้ำอัดลมนะครับเช่นแบบยอดขายนมยอดขายน้ำผลไม้อะไรพวกนี้กลับลดลง 3% นะครับโค้กก็เลยบอกว่าอ่ะก็ดูเอาละกันว่าที่คุณกังวลกันเนี่ยเป็นยังไงครับเรายังทำผลงานได้ดีอยู่นะครับแต่ว่านะครับสิ่งที่ผมว่าโค้กเนี่ยทำได้ดีนะครับคือเขาตั้งความคาดหวังของผู้ถือหุ้นได้ค่อนข้างต่ำนะครับจะไม่เหมือนกับพวก TSMC NVIDIA อะไรพวกนี้นะครับที่เน้นขายกาวนะครับคือถามว่าผลงานเขาดีจริงไหมดีจริงนะครับแต่ว่าเขาก็ออกมาบอกอีกนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้คุณมองว่าดีอยู่แล้วเนี่ยต่อไปเราจะดีกว่านี้อีกนะครับอันนี้คือการตั้งความคาดหวังที่สูงมากถ้าเกิดว่างบการเงินออกมาแย่นิดเดียวเนี่ยหุ้นมันพร้อมลงเลยนะครับกลับกันเนี่ยตัวของโค้กนะครับทำผลงานได้ดีแต่เขาก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าไตรมาสนี้เราจะดูดีแต่คุณก็อย่าคาดหวังเยอะนะเพราะว่าเศรษฐกิจปีนี้มันแย่จริงๆนะครับก็อย่าคาดหวังเราเยอะนะครับอ่ะเห็นไหมทำผลงานดีแต่ว่ากดความคาดหวังเอาไว้ได้เนี่ยเวลาเขาทำผลงานอะไรออกมาในไตรมาสต่อไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่หุ้นจะขึ้นได้ค่อนข้างง่ายมากกว่านะครับอันนี้ผมก็เลยค่อนข้างชอบโค้กในไตรมาสนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสรุปของโค้กณเดือนนี้ละกันนะครับต่อมาเนี่ยเป็นตัวของวีซ่านะครับวีซ่าตอนนี้เนี่ยลบอยู่ 0.04 นะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยวีซ่าก็ไม่ค่อยวิ่งนะครับวีซ่าเนี่ยเหมือนกับคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะวะเต้นลีลาเหรอนะครับคือเวลาขึ้นเนี่ยขึ้น2นะครับแต่เวลาลงเนี่ยลง3นะครับอ่ะเราลองมาดูล่าสุดกันดีกว่านะครับขอซื้อก่อนละกันวันนี้เนี่ยวีซ่าลงไป 1.5% นะครับมันก็เลยติดลบไปนิดหนึ่งนะครับอ่ะตัวของวีซ่าเนี่ยไตรมาสล่าสุดเขาก็ออกมาแล้วนะครับซึ่งผลงานเนี่ยก็ถือว่าดีในสไตล์ของวีซ่านะครับก็ volume บวกมาประมาณสัก 9% นะครับ transaction ระหว่างประเทศบวกมา 12% นะครับถามว่าทำไมผมถึงต้องพูดตัวของ volume นะครับเพราะว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สำคัญที่สุดเลยของวีซ่านะครับเพราะวีซ่าเนี่ยเขาให้บริการหลักๆเนี่ยก็คือบริการ network นะครับยิ่งบนโลกเนี้ยมีคนซื้อขายซื้อขายนะครับใช้จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเนี่ยวีซ่าก็จะได้ค่าผ่านทางบ่อยขึ้นได้ค่าผ่านทางบ่อยขึ้นวีซ่าก็จะรวยขึ้นนะครับเช่นวันนี้ผมจ่ายเงินซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับวีซ่าได้ตังค์ใช่ไหมครับคนขายก๋วยเตี๋ยวไปซื้อน้ำมันนะครับวีซ่าได้ตังค์นะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าเกิดการซื้อขายซื้อขายกันเยอะเนี่ยวีซ่าก็จะได้ประโยชน์นะครับซึ่ง ก็ตามที่เราดูไตรมาสเข้ามาหลาย ๆ ไตรมาสเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว volume ของ Visa เนี่ยมันก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในไตรมาสก่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวนะครับเพราะว่าคนเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจโดยรวมของโลกนี้มันแบบแย่มากนะครับน่าจะถดถอยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ดูที่จะเฮ้ยไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือธุรกิจเนี่ยหรือว่าเศรษฐกิจไม่ได้ดีนะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อันนี้ในมุมของในตลาดหุ้นนะครับทำให้วีซ่าเนี่ยก็ออกผลงานตัวเนี้ย volume growth ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ว้าวมากนะครับ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่ามันก็ดีนะครับ มันก็ดี รายได้ก็โต volume โตนะครับ แต่ว่า ผมมองว่าตอนนี้คนที่ถือหุ้นวีซ่าเนี่ยไปมองเรื่องของคริปโตหรือว่าพวก stable coin มากกว่านะครับ เพราะอย่าลืมว่าวีซ่าเนี่ยมันมีแผลฝังใจอยู่นะครับ ที่พวก Amazon Walmart เนี่ยไปประกาศสงครามกับวีซ่านะครับว่าเฮ้ยวีซ่ามึงรวยเกินไปแล้วนะครับที่ทำธุรกิจแบบเก็บค่าผ่านทางเนี่ยรวยเกินไปแล้วนะครับ ฉันจะทำ network ของฉันเองนะครับ จะทำการซื้อขายของเนี่ยไม่ต้องไปใช้บริการวีซ่าแล้วนะครับ ใช้บริการผ่านตัวของคริปโตเคอเรนซีแทนนะครับวีซ่าก็โดนไปช่วงนั้นน่าจะลบประมาณสัก 10%ได้เลยนะครับทำให้เมื่อก่อนเนี่ยวีซ่าของเราเนี่ยบวกค่อนข้างเยอะนะครับ เจอดอกนั้นไปทุกวันนี้มันยังไม่ฟื้นมาเลยนะครับอ่ะแต่ว่าวีซ่าเองถามว่าเขารู้ไหมว่ามันมีแผลตรงนี้นะครับ ข้อดีคือวีซ่าเองเนี่ยก็รู้เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยฉันเนี่ยมีแผลเรื่องคริปโตเรื่อง stable coin อยู่นะครับ เวลาเขาออกมาประกาศงบ ประกาศข่าวเนี่ยเขาก็จะพยายามพูดนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังตั้งใจทำเรื่องพวก stable coin คริปโตอยู่นะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็พัฒนาต่อเนื่อง แต่เอาจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่แบบว่าทุกคนกำลังจะไว้วางใจนะครับว่าเฮ้อถ้าเกิดว่า wave ต่อมาเนี่ยนะครับคนเปลี่ยนจากการใช้เงินผ่านแบบพวกบัตรเครดิตอะไรพวกเนี้ยไปใช้แบบจับจ่ายใช้สอยผ่านคริปโตเต็มตัวเนี่ยวีซ่าจะยังอยู่ในเกมนี้ใช่ไหมไอ้ตรงนี้ยังเป็นคำถามอยู่นะครับหุ้นวีซ่ามันก็เลยอาจจะยังไม่วิ่งแรงขนาดนั้น แต่สำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นห่วงมากนะ เพราะว่าวีซ่าเองเนี่ยเขาก็พัฒนาตัวของคริปโตมานานแล้วทุกคนก็รู้นะครับ บางคนเนี่ยก็ได้ใช้บัตรของวีซ่านะครับที่เชื่อมกับคริปโตแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบใช้กันในวงกว้างขนาดนั้นนะครับ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงตัวธุรกิจของวีซ่านะตอนนี้เนี่ยยังดีอยู่นะครับ ยังดีอยู่ยังโตอยู่ด้วยนะ ก็ลงทุนต่อไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวของ P&G นะครับเนี่ยพอหุ้นในพอร์ตเราเยอะมันจะเริ่มแบบอัปเดตเยอะเหนื่อยนะครับ ตัวของ P&G นะครับ ตอนนี้ในพอร์ตเราเนี่ยติดลบอยู่ 9.54% นะครับ ก็เป็นตัวที่ติดดอยนานที่สุดนะครับในพอร์ตเราแล้วนะครับ ซึ่งโอเค ไตรมาสล่าสุดของเราเนี่ยออกมานะครับอ่ะขอซื้อหุ้นเพิ่มก่อนนะครับ ไตรมาสล่าสุดออกมาเนี่ยเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามหุ้นตัวของ P&G นะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีอยู่คืนนึงนะครับ คืนที่ประกาศไตรมาสของ P&G เนี่ย หุ้นตัวเนี้ยแอบขึ้นมานะครับ ขึ้นแบบขึ้นทันทีเลยนะครับ บวกมา 2%นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ไปดูงบออกมานะครับ ดูตัวราคาหุ้นก่อน ผมก็แบบ อ้าว เอาแล้วนะครับ P&G ฟื้นแล้วนะครับ ซึ่งพอผมไปดูงบของเขาเนี่ย ปรากฏว่า มันฟื้นจริงๆนะครับยอดขายโตขึ้นนะครับรายได้โดยรวมโตขึ้นด้วยนะครับแต่ พอสักพักเนี่ยหุ้นมันก็ลงกลับไปเหมือนเดิมนะครับก็ติดดอยเหมือนเดิมอ่ะซื้อเรียบร้อยนะครับผมก็ลองไปแกะดูไส้ในนะครับซึ่งถามว่ามันดีไหมเนี่ยเอาจริงมันดีขึ้นนะครับแต่ว่า มันมีบางจุดที่ผมอาจจะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเอามาดูตรงที่ดีก่อนนะครับตรงที่ดีของ P&G ในรอบนี้เนี่ยคือสินค้าประเภท Beauty นะครับสินค้าเสริมความงามนะครับในไทยเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบรนด์นะครับที่เรารู้จักก็คือ SK2 กับ Olay นะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้หญิงนะครับก็อาจจะได้ยิน 2 แบรนด์นี้บ้างนะครับซึ่งมันเป็นแบรนด์ Beauty ที่ก็ค่อนข้างดีนะครับ2แบรนด์นี้ทำยอดขายได้ดีเลยนะครับบวกมาประมาณสัก 6% ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็อีกแบรนด์นึงเนี่ยที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเนี่ยคือที่โกนหนวดสำหรับผู้ชายนะครับก็จะบวกประมาณสัก 1% หรือว่า 5% ประมาณนี้นะครับแต่เอาเป็นว่ามันค่อนข้างดีนะครับ2แบรนด์นี้นะครับแต่ว่าจุดที่ผมว่าผมค่อนข้างเซ็งนิดนึงแล้วกันก็คือในส่วนของเครื่องใช้ในบ้านนะครับเช่นแบบพวกน้ำยาซักผ้าอะไรพวกเนี้ยตรงเนี้ยลบไป2นะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าผมมาซื้อหุ้น P&G เพราะว่ามองว่าเศรษฐกิจจะแย่จะดียังไงเนี่ยของขายของ P&G เนี่ยก็ยังขายได้ดีอยู่นะครับแต่ว่ายอดขายตรงเนี้ยนะครับยอดขายตรงเครื่องใช้ในบ้านเนี่ยมันแอบแย่มาหลายช่วงติดแล้วนะครับซึ่งผมก็ไปอ่านแล้วกันนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ย ที่ยอดขายตรงนี้มันตกเนี่ยมันเป็นเพราะว่าการแข่งขันมันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็แบบว่าเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ดีอันนี้เขาพูดนะครับเขาบอกเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ดีนะครับคนก็ประหยัดตังค์มากขึ้นนะครับแล้วก็ไปใช้แบรนด์ของอื่นแบรนด์คู่แข่งที่มันอาจจะแบบเกรดไม่ดีราคาถูกกว่าอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง อันนี้มันแอบตรงข้ามกับความคิดเห็นผมที่ผมเลือกหุ้นตัวนี้มาไงนะครับผมบอกว่าเอ้ยเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยของ P&G ก็ยังขายได้ดีอยู่แต่เนี้ยมันบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีลูกค้าเลยหันไปใช้แบรนด์อื่นที่มีราคาถูกลงถูกป่ะผมก็เลยมองว่าเฮ้ยตรงนี้มันก็แอบไม่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ P&G แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาก็พยายามปรับตรงนี้นะครับโดยที่เขาพยายามที่คือ P&G เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่แบบเหมือนกับแอบติดแบรนด์นิดนึงนะครับ feel เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้น้ำยาล้างจานเนี่ยคุณจะไม่ใช้น้ำยาล้างจานทั่วไปคุณจะใช้ซันไลต์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel ประมาณนี้นะครับ P&G ก็บอกว่าเขาก็พยายามที่จะขายต่อนะครับว่าแบรนด์ของฉันเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพดีนะครับยอมจ่ายเงินนิดหน่อยมาใช้ของ P&G เนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีกว่านะครับคือพยายามเล่นตลาดที่แบบพรีเมียมนะครับแต่ว่านะครับคือเทรนด์ทิศทางตลาดเนี่ยมันค่อนข้างไปชัดเจนนะว่าเฮ้ยพรีเมียมหรือเปล่าวันนี้ไม่รู้นะครับฉันใช้น้ำยาล้างจานที่ถูกลงมาหน่อยก็ได้แต่ล้างจานได้เหมือนกันนะครับคือยอมที่จะ ไปเลือกใช้แบรนด์รองๆนะครับแต่ว่า P&G เนี่ยยังไปจับกลุ่มแบรนด์บนๆอยู่นะครับผมก็เลยมองว่าเอ้ยมันจะ work หรือเปล่านะครับแต่ว่าโอเคนะครับมันก็ยังมียอดขายจากสินค้าประเภทอื่นเนี่ยมาถัวๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ P&G ที่เขามีแบรนด์เยอะนะครับแต่ว่าในกลุ่มแบรนด์ที่ผมชอบเนี่ยมันกลับอาจจะ มีแนวทางการทำธุรกิจที่แตกต่างจากที่ผมมองว่ามันควรจะเป็นละกันนะ ผมมองว่าเอ้ย P&G เนี่ยถ้าเกิดว่ามา way นี้เนี่ยอาจจะแบบแตกลายแบรนด์ใหม่ไหมไปแข่งกับไอ้พวกที่มันตัดราคาไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า P&G เนี่ยเลือกที่จะ ชูตรงของแบรนด์พรีเมียมเหมือนเดิมนะครับ ก็ลองดูกันไปละกันนะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ย P&G เองเขาก็มีแบบการปรับแผนการทำงานด้านในอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูกันไปว่าปรับแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ภาพรวมของ P&G เนี่ยมันดีนะครับ มันดี ถ้าดูแค่ภาพรวมเนี่ยมันดีแค่ในส่วนของพวก Home Care มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ P&G ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ว่าเขาจะพลิกฟื้นกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นตัวของ Google นะครับ Google เนี่ยคือแม่งบวกไม่หยุดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยในพอร์ตเราบวกมาแล้ว 46% นะครับ คือเยอะมากสำหรับผมนะครับ 46.06% นะครับ ซึ่งในไตรมาสนี้เนี่ยเราไม่ได้ปันผลจากตัวของ Google นะครับ ก็จะลงทุนตามปกติที่ 15.50 ดอลลาร์นะครับ ซึ่ง Google เนี่ยเอาจริงๆนะครับ ไตรมาสนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีข่าวเยอะมากนะครับ ไปรอเจอกันที่ประกาศงบไตรมาสเลย แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมี 2 ส่วนที่สำคัญสำหรับ Google นะครับ จุดที่1เนี่ยคือตอนที่โดน OpenAI เนี่ยมาท้าต่อยมวยอีกรอบนะครับ คือเราเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่า Google เนี่ยมีธุรกิจที่สุดยอดมากๆนะครับ ก็คือธุรกิจการขายโฆษณานะครับ ก็ขายบน YouTube บ้าง บน Search บ้างนะครับ แต่ว่าบน Search เนี่ยก็จะได้รายได้เยอะหน่อยนะครับ ซึ่ง OpenAI เนี่ยก็เห็นนะครับว่าเฮ้ยธุรกิจ Search เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ดีเกินไปที่ Google เนี่ยจะได้ส่วนแบ่งการตลาดแค่คนเดียวนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยศาลของอเมริกาเนี่ยก็เห็นเหมือนกันว่าเอ้ย Google มึงจะผูกขาดคนเดียวก็ไม่ได้นะครับ มึงก็ขายโคมทิ้งซะ ซึ่งตรงเนี้ย Google ก็รอดไปแล้วนะครับ เพราะ Google ก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยสมัยนี้คุณก็เห็นแล้วว่าคนไม่ได้ใช้แค่ตัวของ Google นะครับ บางคนก็ไปใช้ Search ChatGPT แล้วไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่า ChatGPT เนี่ยก็ได้ส่วนแบ่งการ Search ไปค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ แต่ว่ารายได้จากบนโฆษณาเนี่ย Google ก็ยังได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่นะครับอ่ะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย OpenAI ก็บอกว่า ฉันเองเนี่ยก็ได้ traffic ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ได้คน search ไปแล้วนะครับ แต่ว่าฉันอยากได้รายได้จากโฆษณาของ Google ด้วย ก็เลยเปิดเบราว์เซอร์ออกมานะครับ ที่ชื่อว่า Atlas นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็บอกว่าฉันเปิดตัวนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะฆ่าแกเลยนะครับไอ้ Google นะครับ เพราะว่าฉันเนี่ยอยากที่จะได้ไอ้รายได้จากโฆษณาด้วยนะครับ ก็เลยออกมาปุ๊บเนี่ยหุ้น Google ก็ลงไปก่อนเลยคืนนั้นนะครับ ประมาณสัก-2 -3 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าคนที่ถือหุ้น Google เนี่ยคือตายด้านกับมุกนี้ไปแล้วที่แบบว่าเอ้ยฉันจะมาแย่งส่วนแบ่งการตลาด Search Engine คุณนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวของ Microsoft เองเนี่ยก็พยายามที่จะดัน Microsoft Bing อีกรอบนะครับ เพื่อที่จะมาแย่งรายได้ตรงนี้ แต่ว่ามันก็แย่งไม่ค่อยได้นะครับ Google เนี่ยคือมันแบบยิงตลาดตรงนี้แบบ กินขาดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข่าวว่าใครจะมาแย่งเนี่ยผมสำหรับผมนะคนถือหุ้น Google เนี่ยเฉยๆเฉยๆมากนะครับตรงนี้ก็เลยจบไปนะครับหุ้น Google ไม่ถึง 24 ชั่วโมงหุ้นก็เด้งกลับมาใหม่นะครับอันนี้คือข่าวที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าค่อนข้างสำคัญนะครับแต่สำหรับผมก็มองเป็นแบบ ข่าวขำๆระหว่างวันไปละกัน แต่ว่านะครับสำหรับผมเนี่ยก็มองว่าไอตัวของ Search OpenAI เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะมาแข่งกับ Google นะครับเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่า ChatGPT เนี่ยมันผ่านมาไม่นานก็สามารถมาแย่งตัวของ Traffic นะครับแย่งจำนวนผู้ใช้หาข้อมูลเนี่ยไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Atlas ที่จะมาในอนาคตเนี่ยผมมองว่าก็น่าจะมีส่วนละกันที่จะมาทำอะไรมาแย่งรายได้จาก Google ได้พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ work มากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะออกมาแล้วเฮ้ยไม่ได้แตกต่างมากคนใช้ Google เหมือนเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับแต่จะเป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเราถือหุ้นทั้ง2ขานะครับออกมาหน้าไหนแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่นะครับแต่ว่าอีกข่าวหนึ่งเนี่ยที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของตัว Gemini นะครับอันนี้ต้องบอกว่าโดยความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะครับผมมองว่าตัวของ Gemini เนี่ย เป็นอะไรที่คนหันมาใช้ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับคือถ้าเกิดว่าผมลองไปย้อนดูใน TikTok เนี่ยผมจะเห็นเลยว่ามีคนออกมาสอนการ prompt นะครับการใช้งานตัวของ Google Gemini เนี่ย AI ของเขาเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ผมเนี่ยสังเกตนะครับในโซเชียลมีเดียผมเนี่ยคือในโซเชียลมีเดียเนี่ยผมจะมีเพื่อนที่แบบต่างวัยเยอะนะครับคนแก่ๆเยอะนะครับซึ่งสิ่งที่ตลกก็คือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับคนกลุ่มเนี่ยเขาจะชอบส่งแบบโพสต์สวัสดีวันจันทร์ใช่ไหมครับแต่ในยุคนี้เนี่ยเขาสวัสดีวันจันทร์พร้อมกับภาพที่ gen จาก Google Gemini ครับนะครับเช่นแบบว่าสวัสดีวันนี้นะครับขอให้ทุกคนมีวันที่แจ่มใสนะครับเขาจะไปใช้ Google Gemini เนี่ย gen รูป AI ออกมานะครับแล้วก็มาโพสต์แนบด้วยอ้าวแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนกลุ่มนี้ยังใช้ AI เป็นเลยนะครับการใช้งานเขาเรียกว่า Tech Adoption เนี่ยของ Gemini เนี่ยมันไวกว่าที่หลายๆคนคิดนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกผมนะครับซึ่งผมก็ไปเช็คนะครับว่าเอ้ยที่ผมคิดเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับก็ไปดูพวกแบบ Similar เว็บวิเคราะห์ว่าแบบคนใช้งานมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าจริงแล้วก็เยอะขึ้นมากๆนะครับสำหรับตัวของ Gemini นะครับผมจำแบบตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับเอาเป็นแบบมูดคร่าวๆก็คือปีนี้มีคนใช้ Gemini มากกว่าเดิม 4 เท่านะครับ4เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับที่สำคัญเนี่ยคือมันแย่งส่วนแบ่งการตลาดของ ChatGPT ไปได้เยอะด้วยนะครับเช่นในปีที่แล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยคนก็จะใช้ AI ก็จะนึกถึง ChatGPT ใช่ไหมครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยมีหลายคนนะครับที่หันมาใช้ Gemini เพิ่มมากขึ้นซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ใช้ Gemini ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวเองก็มีตัวของ Gemini Pro ด้วยก็โอเคไหนๆก็มีแล้วก็ใช้มันไปละกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ Google เองเนี่ยก็ได้ พื้นที่นะครับในการแข่งขันในฝั่งของ AI เนี่ยเยอะขึ้นมามากๆนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่หลายๆคนเนี่ยยังมองอยู่เลยว่าเฮ้ย Google จะโดน AI disrupt หรือเปล่า ปีนี้กลายมาเป็นผู้แข่งขันเบอร์ต้นๆนะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเขาก็โดน OpenAI เนี่ยมาพยายามจะแย่งส่วนแบ่ง Search Engine มากกว่าเดิมอีก โดยเฉพาะในส่วนของรายได้จากการโฆษณานะครับก็แย่งกันไปแย่งกันมาออกหน้าไหนเราก็ชนะอยู่ดีนะครับอันนี้ในส่วนของ Google นะครับก็กลายเป็นตัวที่บวกเยอะที่สุดในพอร์ตไปเลยนะไม่รู้ว่าตัวอื่นจะมาแข่งกับ Google ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ในส่วนของ Google ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวของ McDonald นะครับ McDonald เนี่ยตอนนี้ในพอร์ตเราบวกอยู่ที่ 5.48% นะครับ ก็ต้องบอกว่า McDonald ตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรอัปเดตสักเท่าไหร่นะครับอย่าง McDonald เนี่ยวันนี้ก็ลบไป 1.37% ทั้งที่ไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรายังชอบธุรกิจอยู่นะครับธุรกิจยังดีอยู่นะครับผมว่าก็ซื้อหุ้นไปเถอะนะครับถือว่าเขาลดราคาให้เรามานะครับในส่วนของ McDonald เนี่ยในส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเกมที่ McDonald ยังได้เปรียบอยู่นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปว่า McDonald เนี่ยเขาจะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันค่อนข้างไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีปุ๊บเนี่ยคนก็จะมีกำลังจับจ่ายใช้สอยที่น้อยลงนะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยทั้งโค้กตัวของเป๊ปซี่นะครับแล้วก็ P&G เนี่ยออกงบมาพูดเหมือนกันเลยนะครับว่ากำลังการจับจ่ายใช้สอยของคนเนี่ยมันลดลงนะครับถ้าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่าเศรษฐกิจแย่นะครับเงินแบบดูขาดขาดมือนะครับต้องบอกว่าไม่แปลกเพราะว่าบริษัทใหญ่เองเนี่ยก็ออกมายอมรับเหมือนกันว่าเฮ้ยลูกค้าของเขาเนี่ยก็ดูที่จะมีกำลังการใช้สอยเนี่ยที่น้อยลงนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนอาจจะซื้อข้าวที่แบบปริมาณน้อยลงนะครับเช่นสมัยก่อนคุณอาจจะสั่งข้าวหมูกรอบพิเศษนะครับวันนี้อาจจะสั่งแค่ข้าวหมูกรอบธรรมดาอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าร้านอาหารเนี่ยจะต้องมาเล่นเกมลดราคาแข่งกันมากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นเกมลดราคาแข่งกันปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเห็นว่า McDonald's จะเล่นเกมนี้ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเขามีแฟรนไชส์เยอะมี supply chain ที่แข็งแกร่งสามารถเล่นเกมลดราคาได้นานนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย ปีนี้เนี่ยเขาลดราคามาเนี่ยน่าจะประมาณสักครึ่งปีได้แล้วนะครับจากการที่แบบออก value meal นะครับ $5 meal เซ็ตราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นเกมลดราคากันไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างดีสำหรับ McDonald's ไม่ได้ดีในมุมที่ว่าเขาจะมีรายได้มากยิ่งขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับแต่ว่าดีในมุมที่ว่าคู่แข่งเนี่ยจะสู้ไม่ไหวแล้วก็จะตายไปเรื่อยๆนะครับแฟรนไชส์นี้ตายไปนะครับคนนี้ต้องถอนร้านค้าทิ้งคนนี้ออกจากตลาดรีสอร์ทไปอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าร้านค้าน้อยลงแต่คนกินข้าวมันแบบจำนวนหัวมันเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย McDonald's ก็จะได้ส่วนแบ่งจากตรงนี้ไปมากกว่านะครับอันนี้ในมุมของผมสำหรับ McDonald's นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเอาหุ้น McDonald's เนี่ยไปเทียบกับหุ้น tech เนี่ยคุณก็จะมองว่าเฮ้ย McDonald's เนี่ยมันทำผลงานได้แย่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาหุ้น McDonald's ไปเทียบกับหุ้นร้านอาหารอื่นเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่า McDonald's ทำผลงานได้ดีกว่า มากๆนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยก็คือภาพรวมของพอร์ตเราณสิ้นเดือนตุลาคมนะครับซึ่งคิดว่าเดือนหน้าเนี่ยเดือนพฤศจิกน่าจะมีอะไรให้เราว้าวอีกเยอะนะครับเพราะว่ามีงบหลายตัวประกาศนะครับทั้งตัวของ Microsoft Amazon Google ใครรออยู่เนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนรอเยอะเนี่ยเดี๋ยวทำอัปเดตให้แบบเต็มๆเหมือนไตรมาสที่แล้วเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกตัวของ NVIDIA ด้วยนะครับตัว NVIDIA เนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะว่างบของเขาเนี่ยสามารถชี้ชะตาตลาดหุ้นอเมริกาได้เลยนะครับแต่ว่าภาพรวมตอนนี้ ตัวของ NVIDIA เองก็ยังดีอยู่แล้วก็ยังยื้อเวลากันไปได้อีกสัก 3 เดือนละกันนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่สนใจลงทุนหุ้นนอกนะครับเหมือนเดิมลองไปดูได้ที่แอป Dime ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับโหลดผ่านลิงก์นี้ก็จะได้หุ้นฟรี 50 บาทไปเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับว่าดีลนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะได้ถึงแค่สิ้นปีนี้นะถ้าเกิดว่าหมดผ่านสิ้นปีนี้ไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคุณโหลดไปจะยังได้หุ้นฟรีอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยิ่งไวเนี่ยยิ่งดีนะครับโหลดเอาของฟรีไปก่อนนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสนใจข้อมูลหุ้นนอกเชิงลึกนะครับก็ลองไปดูได้ที่ Investing Pro ใต้คลิปโหลดผ่านลิงก์นี้ก็จะได้ส่วนลดที่เยอะที่สุดแล้วนะครับอันนี้ก็จะพยายามไปหาดีลที่ได้ประโยชน์ที่สุดสำหรับเพื่อนๆสำหรับคนที่ติดตามช่องเรานะครับถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยมีดีลอะไรที่มันดีๆเนี่ยก็จะหามาเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ